All units, 1199, expedite cover code 3, Deacon Mental Hospital.
184 copy, code 3, ETA 3 minutes.
Copy 184.
Sorry, detectives. I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour.
Sounds serious. Is it a riot?
A call went out just before I picked you up. Said it was multiple homicides. Half a dozen units already on scene.
131, please advise.
Hey, maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients.
That's not what happened. Some patients disappeared. Some kind of scandal?
Still, gives you the creeps, doesn't it?
127, 124, please respond.
Joseph, you think there's a connection?
It's a possibility. I believe the records were sealed.
Anyone on scene, respond.
Dispatch, this is Detective Castellanos in 184. What's the situation? Over.
184, be advised. Some problem reaching all units on the scene at Deacon Memorial on
Is there any... God damn it! Jesus! Junior Detective Kidman. Any thoughts?
Nothing yet. I'm sure we'll know everything once we get there.
What do you make of it?
Connolly, contact dispatch and let them know what's happening. Joseph, Kidman, you're with me. We're gonna have a look around.
Right.
โอเคนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Jcop TV Gaming นะอยู่ผม Jcop และเกมที่คุณกำลังชมตอนนี้คือ The EvilWithin นะครับโอ้ Chapter 1อยู่กับเซบาสเตียนกับคิดแมนและโจเซฟนะครับ จาก chapter แรก เอ้ยจากนะไม่ใช่ chapter ดินั่นแหละตอนแรกกันเนี่ย title นะฮะไม่ใช่ title เขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้ละช่างแม่งเถอะโอเค cutscene ใช่ cutscene ตอนแรกก็เหมือนมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างจากที่นี่นะครับ แล้วคิดแมน ทำไมไม่เดินมาเจ้ากูกลัวว่ากูเดินนำหน้าไปก็ได้กูเป็นลูกพี่เว้ยกูโหดพอนะครับโอเคแวะเล่นคอมสักหน่อยดิใช่คอมมันนะกูไม่รู้ดิช่างแม่งเนี่ยโอเคโอ้โหที่นี่นี่แล้วพูดอ้าวหลักนิดนึงนะฮะโอเคแล้วพวกตำรวจที่เหลืออยู่ที่จอดรถทิ้งไว้หายไปไหนหมดทิ้งรถเอาไว้เนี่ยเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับโจเซฟคิดแมนตามมา
Smells like blood.
All right. Stay sharp.
แน่โจเซฟฟักปืนเลยทีเดียว
We're gonna check it out. Don't let anyone else through this door.
I can be an extra set of eyes.
We don't know what's happening here. You're a backup.
โอเคเข้ามาข้างในแล้วทิ้งให้คิดแมนอยู่คนเดียวข้างนอกแล้วก็เสียงตายกันสองคนนี่นะแล้วเป็นอะไรกันหมดเนี่ย
Did you hear something?
อะไรนี่ something ไม่กลัว something แต่เอาจริงไม่ใช่แล้วครับโอ้โหดูเหมือนคู่รักกันเลยเนี่ยพยาบาล กับ
Someone alive in here.
คนไข้นี่ดูจับมือกันด้วยโอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่เวลา มึงยานางพยาบาลอ๋อหลับไปซะอย่าตื่นขึ้นมา
Are you injured? What happened here?
Can't be real.
มันหลอนเลยมัน
Impossible. Ruvik is...
ไอ้ลูวิก
I've got it.
impossible ลูวิก
The security cameras might tell us something.
The security camera อ๋อกล้องวงจรปิด security ความปลอดภัยอ๋อโอเคดูกล้องวงจรปิดกันไม่ใช่เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยตำรวจสามนายยิงอะไรกันปะทะกับโจรหรือว่าเฮ้ย
What the hell?
อะไรวะคือโอ้โหโอ้เหี้ยวาร์ปได้สัตว์อะไรอุ้ยเหี้ยตกใจไอ้เหี้ยแม่งมาข้างหลังแต่ตอนไหนโอเคครับรู้สึกว่านะไอ้นั่นน่าจะเป็นเอลูวิกนะเพราะว่าเห็นไอ้ด็อกเตอร์มันบอกว่า impossible Rubik is แล้วก็เงียบไป ลูวิกเหรอไม่หน้าตามึงเป็นอย่างนั้น ไอ้หนู โอ้กูอยู่ที่ไหน ใครก็ได้ช่วยกูบอกกูที เอ้ยเลือดหยดติ้งติ้ง อ๋อถูกแขวนคออุ้ยเหี้ย โอ้โหมาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียง ไอ้ตะกร้อหมา ใส่ตะกร้อหมาเนี่ยเราเนี่ยแสดงว่าอยู่ข้างบ้านเพื่อนบ้าน กัดเขาบ่อย เมาส์มูฟก็โอเคขยับเมาส์ได้ละ มึงทำอะไรอะไรข้างกูอะ สับอะไรอะ โอ้ยเสียวไส้ว่ะ เสียงกระดูก ทำไงอ่ะแล้วกูดิ้นเหรอ ไม่ใช่ นั่นเปล่าเอามีดนั่นเปล่าเห็นมันวิ่งวิ่ง หรือว่าต้องให้ไอ้นี่ไปก่อน ไอ้ตะกร้อหมาเนี่ย โอ้โหเลือด ไอ้เชี่ยคน ไอ้เชี่ยแม่งตัดครึ่ง โอ้โห โคตรเลว กด spacebar กดรัวๆ เอาให้ได้เซบาสเตียน เซบาสเตียน เอาให้ได้แล้ว ได้แล้ว ตัด โอ้โหเอ้ยได้ยินปะวะ โอเค นักสืบ นี่อะไร ปืนหาย ชิบหายแล้วครับ โอเค ปึ๊บ กด control ได้ มันทำอะไรวะ โอ้ checkpoint แล้วด้วย ก็เห็นเขาว่ากันว่าถ้าเกมนี้ checkpoint เมื่อไหร่มันน่าจะมีเรื่องเมื่อนั้นนะ ตามไม่นี่ไป เรามาเอากุญแจ กูขอแค่กุญแจ ไส้คน สยองสัตว์ ไปต่อครับ เอาประตูน่าจะออกทางนี้ อุ้ยเหี้ยอะไร อ๋อ ส่งคนลงมา ส่งใครมารักฉันที ไม่ใช่ครับ อันนี้ส่งใครมาชำแหละกูที โอเคไปกันต่อครับ ไขประตูได้แล้ว โอ้โหเป็นเสียงประตูทาง S S โอ้โห อะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่แล้ว กูอยู่โรงพยาบาลดีๆแล้วกูมาอยู่ไอ้โรงฆ่าสัตว์นี่ได้ไง checkpoint อีกแล้ว ดูดิ หนักอะไรแขวนเต็มเลย โอ้โห ไป ไป อุ้ย อะไรอีกเนี่ย มาแล้ว อุ้ย เลื่อย ยืนให้พ่อมึงตัดริบบิ้นเนี่ยไปดิ โอ้โห วิ่งให้ไวดิ วิ่งให้ไว อ๋อ มันวิ่งให้ มันวิ่งให้ เปิดประตู เปิดประตู เปิดแล้ว โอ้ย เชี่ยตุ๊ด ตาย ตายแน่กู อ้าว ไม่ ให้มันเหยียบไป โอ้โห ปิดให้กูอีก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ปิดให้ โอ้โห กูรู้แล้วว่าทำไมปิดให้กู นี่ครับ นี่ไง ไม่เอาได้ไหม ไม่เอานะ โอ้โห ปิดให้กูอีก อ้าย ไม่เอา อ๋อ ลงข้างล่างได้ โอ้โห อะไร อะไรเนี่ย โอ้โห เครื่องบด เครื่องบด โลบ เครื่องบดอีกแล้ว ไม่เอาเครื่องบด ไม่เอาเครื่องบด โอ้ รอด เลือดทั้งนั้นเลย ทุย เดือด เลือด โอ้ ศพ โดนขาไป นี่นะขาไม่ไป <coughs> นี่นะขาไม่ไปกับมัน โอ้โห เดินกระเพกเลย เซบาสเตียน โอ้โห แผล ทำรายละเอียดดีมากเนี่ย ชมเลย โอเค ไปต่อครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนหรอก แคท Sniper Elite 3 เนี่ยมาเพิ่งค้างนี่ โอเค ไปต่อ ก็แคท Sniper Elite 3 7 เอ้ย 3 เสร็จก็ พักก่อน ก็มาทำ ธุระ โอ้ ตกใจ ไปต่อ ก็ทำธุระนิดๆหน่อยๆ ก็เพิ่งมาอัดนี่นะครับ ผมอัดตอนนี้อยู่วันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 2557 นะครับ เวลาก็ 3 ทุ่มนะฮะ เพิ่งจะ 3 ทุ่ม ก็ยังไม่ดึกมากเท่าไหร่ ทางนี้ไปได้ไหม ไหนลองไปดูสิ ดูสิ โอเคไปได้ ไม่มีอะไรให้กู ไปละ ไม่ลืมไปตอนนี้มันยังเก็บของไม่ได้นี่ ถ้างั้นก็ไปก่อน โอ้ยเสียงปิดประตูให้ด้วย ขอบคุณครับ ทางออกอะไร exit pick up โฉนดมันไม่ใช่ครับ บันทึกนะครับ อ่านไม่ออก <laughs> โอเคครับ อ่านคำไหนได้ผมก็อ่านนะครับ อ่านคำไหนไม่ได้ผมก็ไม่อ่าน ไปทางนี้ป่าวะ โอเค ไปไม่ได้ครับ เยี่ยมครับ ล็อกมาก ขอบคุณครับ โอ้โห อ้าว ทางนี้ไปได้ รอช้าใหญ่ๆ ไปเลย โอเค ไปที่บ้านเซบาสเตียน ทรหดอดทน โอ้ย ไอ้นั่นมันคงไม่ตามมาแล้วนะ ไอ้เลื่อยอะ ไอ้ตะกร้อหมา ใส่ตะกร้อหมา เนี่ย ดูดิ ทำรายละเอียดดีมากอะ แบบว่าขาเจ็บไม่ขยับเลยอะ ดูดิ ทำดีทำดี โอ้ ห้องนี้มีอะไร มีคอม มีตัวคอมอยู่นะครับ โอเค มีบันทึก โอเค ก็การทดลอง น่าจะใช่นะ Hey the man อะไรสักอย่าง ไม่อ่านละ <coughs> ไปกันต่อครับ กดตื้อตื้อ นั่นน่ะ checkpoint มันต้องมีอะไรบางอย่าง เชื่อผมสิ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห เสียงเพลง จะจะจะ จะไม่ฟังกับเขา อันนี้ก็เป็นอะไรแล้วแต่ว่าเขาจะใช่ไหม เพลงอะไรวะ มั่วเอาครับ อุ้ย อะไร ไอ้เหี้ยแม่งมา เฮ้ย แอบได้ แอบดี เอาละ โอ้ โอ้โห เสียงร้อง เสียงครางมาแต่ไกล โอ้โห เสียงหัวใจเซบาสเตียนเต้น ตึก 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 โอ้โห มึงเอาเลื่อยมา ไอ้ตะกร้อหมาไปไกล ไอ้เนี่ย เออ เออเฮ้ยมาตู้นี้เหรอเฮ้ยตกใจ อุ้ยเหี้ย ไป เลย โอ้โหโดนตู้กู โอเค ไปเสียงเลื่อยไปกัน ไอ้ตะกร้อหมานี่แม่งนี่ โอเคมันไปละ อยู่ห้องนี้แน่เลยกูว่า อะไรอ่ะ อ๋อตอนที่มันเห็น น่าจะมีอะไรขึ้นให้เรานะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว เห็นปะวะ โอเคไม่เห็นนะครับ ไปไม่เอา ไปเลย เนี่ยโอ้ เฉย เสียงสัตว์อะ โอเคยังไม่เห็น โอเคไปห้องนู้นละ ไปเลยไป กระเพกกระเพก โอเค ไม่เห็นเยี่ยม เครื่องมาทำงานหนักครับพอดีผมเปิดทิ้งไว้นาน แล้วเครื่องมันก็ทำงานหนักด้วย โอเคครับไปกันต่อแล้วผมจะเก็บขวดมาทำไม ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร เก็บไว้เป็นสีแก่ชาตินะครับ เด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กสะอาดต้องปราศจากขี้มูกหรือขี้ดาก โอ้โห ไม่ใช่ครับ ไอ้เชี่ยแม่งมา โอ้บ้าเอ้ย ชิบหายแล้วครับชิบหายครับ ไอ้เหี้ยแล้วขากูก็เพกด้วย โอ้โหอ้า เซบาสเตียนลิฟลิฟ เลฟโอ้โหไม่มีเวลาเล่นแล้วเฮ้ย โอ้ยเกือบแล้วโอ้โหมันตัดไม่เลิกดูมัน ไปละโอ้โห รอด ตายตายตายเกือบบ้องเท่ง เซบาสเตียนเกือบตายนะครับ โอ้โหโคตรน่าสงสารอ่ะ ถุยออกมาเป็นเลือดเลย บุหรี่หมด เอ้ย นอนพัก
Find myself within
โอ้แค่ไตเติ้ล intro เท่านั้นครับ
darkness twisting me around.
โอเคครับเราจะอยู่เงียบๆนะฮะดูกัน
There is nothing I can do. And this world doesn't spin. It just turns itself around and around. The night chokes tight in the noose.
The EvilWithin แหม โอ้ แค่ intro มันก็ทำสกู โอเคครับ เหมือนลิฟต์น่าจะมาถึงแล้ว ถึงแล้วล่ะ เอาขาหายดีแล้วเหรอเซบาสเตียน แผลหายไปแล้ว น่าจะอาการดีขึ้น เฮ้ย ตำรวจ ไอ้ที่เห็นในกล้อง เห็นในกล้องวงจรปิดนี่หว่า อุ้ยเชี่ย อะไรลูกวิกเหรอ แม่งเอ้ยใจหายหมด โอ้ ตกใจครับ แล้วโจเซฟอ่ะ โจเซฟกับคิดแมนนะ ชิบหายละ เอาตัวรอดคนเดียวก่อน แล้วคนอื่นค่อยหาที่หลัง ออกมาข้างนอก อะไร ทำหน้าบึ้ง โอ้โห เป็นบ้าอะไรวะเนี่ย 2012 วันสิ้นโลกไง อ้าว เข้ามา เข้ามา ขึ้นมานะครับ ไอ้ตำรวจที่มาส่งเรานี่หว่า ทำไมมึงเปลี่ยนคัน ช่างแม่งเถอะ ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร เฮ้ย รอกูด้วย เกือบแล้ว อ้าว ไอ้ลูวิก มึงคือต้นเหตุใช่ไหม คิดแมนอยู่นี่ หมอที่เราเจอ
Where's Joseph? Man, I'm sorry, but you never came out. I'd waited, but...
ชิบหายแล้ว โจเซฟหายไป
Please, settle down, Leslie.
เลสลี่ ใจเย็น
Settle down, Leslie. Settle down, Leslie.
คิดแมนมองด้วยความสงสัยนะ โอ้โห
There's no going back.
อย่างกับมีก็อดซิลล่ามา โอ้ตำรวจคนนี้แม่งโชด เอ้ย เกือบไปแล้ว เอ้ย พาเขาช่องมาได้ไง โอ้โหทำหน้าเวอร์ทำไม ชิบหายแล้ว เคนใช่เคนป่าวะไม่น่ารู้ไม่รู้ครับแต่ที่รู้มันหล่นลงมาแล้ว ไม่เป็นไร โอ้โหแสดงว่าก่อนที่มาเป็นตำรวจเนี่ยมึงเป็น นักแข่งมาก่อนนะ โอ้หน้าตาแม่งจิ้มลิ้มมาก <laughs> จิ้มลิ้ม โอ้เซบาสเตียนถอนหายใจ อย่าเพิ่งถอนหายใจเซบาสเตียนดูนี่ก่อน เมือง บ้าเอ้ย โอ้โหผ่านไปได้ไหมผ่านได้ไหม ได้ นักแข่ง ไอ้เหี้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้เนี่ย ฮะ มันเกิดขึ้นอะไรกับเมืองตอนแรกอยู่โรงพยาบาลดีๆแล้ว มาในเมือง โหดู อย่างกับวันสิ้นโลก เบสลีย์
Damn it. Are we cut off from everyone?
เบย
Everyone must be dead.
พวกเขาอาจตายหมดเลยก็ได้ วิทยุใช้ การไม่ได้นะครับ
Everyone all right back there?
Just a few bumps, we're fine.
Fine.
อ๋อไฟแปลว่า
Fine. Fine.
We will be
อะไรวะ
Fine.
once we're far away.
Fine.
ผมอ่านไม่ค่อย
A little further and we'll be fine.
ออกอะภาษาอังกฤษเนี่ย อ่านได้แค่บางคำเฮ้ยไอ้เชี่ยลูวิกมึงตามมา
Fine. Fine.
อ๋อไม่เห็น
Fine. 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 Fine.
เอออะไรวะ อ้าวอ้าว ชน เอาไอ้นักแข่งมึงอ่ะหน้าเหวอโอ้โห มึงไม่ใช้ครีมล้างหน้า ดูนั่น โฟอะไรนะ โฟแล้วไฟดิไฟตะกซิก อะไร ตายนะครับ ไม่รู้ว่ารอดหรือตาย ที่รู้ตกมาแล้ว โอเคก็กดจบ chapter นะครับ แค่นี้ก็ทำให้คุณหลอนได้แล้ว โอเค save กันครับ save yes ยังไงก็ ขอฝาก channel แล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ ถ้า cast ไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรครับ ก็ติชมกันได้นะถ้ามีอะไรก็ มาถ้าชอบกดถูกใจถ้าเป็นกำลังใจก็กด subscribe นะครับ อย่าลืมนะครับ Jcop TV Gaming นะครับ จะ see you นะครับ see you yesterday เจอกันนะครับ